ซื้อรถอะง่ายมากเลยครับผมไปที่หลายที่แล้วแต่ไม่ผ่านสักทีเป็นเดือนอะไม่ผ่านบริษัท TR นี่ สุดยอดเลยครับผมชอบที่นี่รถดี รถสวย โอ้ง่าย เยี่ยม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีด้วยนะคะวันนี้รับรถแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
วันนี้มารับรถอะไรคะพี่
โตโยต้าครับโตโยต้า REVO ครับ
อ่าไม่ทราบว่าคุณพี่ชื่ออะไรมาจากแถวไหนแนะนำตัวหน่อยจ้า
ผมชื่อสุยะลินครับอยู่สมุทรปราการ อยู่ บางพี บ้านฉลงตลาดบ้านฉลงกม16ครับซื้อรถอะง่ายมากเลยครับผมไปที่หลายที่แล้วแต่ไม่ผ่านสักทีเป็นเดือนอะไม่ผ่าน ก็ว่าเอกสารนี่ไม่ได้ไอ้นนไม่ได้คนค้ำไม่ได้แต่ที่นี้ TR บริษัท TR นี่ สุดยอดเลยครับผมชอบยืมรถประมาณ2 วันน่ะรับรถได้เลยครับ สุดยอดผมชอบมากเลย ผมเป็นพม่านะครับแล้วဗမာပြည်သားတွေလည်းကားလိုချင်ဒီမှာဆက်သွယ်လို့ရတယ်နော် ဒီမှာကျွန်တော်ကားဒီမှာထုတ်တာ2ရက်ပဲသူကားထုတ်လို့ရပြီတပြည့်နေရာမှာကျွန်တော်သွားတာကားထုတ်လို့မရဘူးကိုမစာရွက်စာတမ်းစုံနေ ဟိုစာရွက်စာတမ်းအဟောင်းတွေပါတယ်ရှိရင်ပိုကောင်းတယ်တိန်းတာပေါ့နော်စာရွက်စာတမ်းအဟောင်းတွေပါတယ်ရှိရင်ပိုပြီးတော့ကောင်းတယ်ဒီမှာကားဝယ်တာလွယ်ကူတယ်မြန်ဆန်တယ်ကျွန်တော်ကြိုက်တယ်တပြည့်နေရာမှာကျွန်တော်တက်ဝယ်တာကားဝယ်လို့မရဘူး ဟိုတာလိုတယ်ဒီတာလိုတယ်ကျွန်တော်တလားကျော်ကျွန်တော်စောင့်ရတယ်ဒီမှာကျွန်တော် လာလောက်တာ2ရက်ပဲကားထုတ်ပြီး အဲ့ဒါဗမာပြည်သားတွေလည်းလိုချင်ဒီမှာဒီကုမ္ပဏီကို TR စလီထိုင်း ซอย73အဲ့ဒီနေရာမှာလာကျွန်တော်လည်းဆက်သွယ်လို့ရတယ်နော်โอเคကျေးဇူးပဲမင်္ဂလာပါ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะโอเคขอให้ลูกค้านะคะใช้รถอย่างมีความสุขนะแล้วก็เฮงๆรวยๆเช่นกันนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ที่นี่รถดี รถสวย โอ้ง่าย เยี่ยม